สวัสดีครับ ตอนนี้เรานั่งกินข้าวกันอยู่นะ ก่อนกินข้าวเมื่อคืนพี่เนงพี่นาง นอนกัน ได้ยินแว่วๆหูมาว่าฝันแปลกๆนะ เป็นไงฝันเรื่องอะไรบ้าง สวัสดีครับพี่เนง
เด็กเขา
จ้า
ฝันว่าเอาฟืนน่ะเฟี้ยงใส่หลังเขา
ฮะ
โอ้โจลดักขนองอยู่นะปีเลย
อ๋อพี่เนงฝัน
โยโอ้โจลดักขนองกี่เจ้าต้นรงนงโจลกี่ตุงตึกนงโจลโยโอ้โจลเอาฟืนโยนใส่หลัง
เอา ฟืนเอา
โยนใส่หลัง
ไม้โยนไปข้างหลัง
ใส่หลัง
ใส่หลังพี่นาง
พี่นางเขาไปลงไปอาบน้ำไปถอดเสื้อผ้าอาบน้ำในบ่อ
แสดงว่าพี่นางจะมีโชค เอออ๋อ เดี๋ยวเธอไปใกล้ๆก่อนเมื่อกี้ไม่เมื่อกี้ไกลครับเธอไปใกล้ๆแป๊บหนึ่งโอ้ยเมื่อกี้ว่าอะไรนะแบบยังไงนะ
เล่าความฝันเฉยๆเนาะไม่ได้บอก
เออละ
เล่าความฝัน
เลข
เออ
ว่าฝันว่าพี่นางน่ะเขามาแล้วเขาไปลงไปอาบน้ำในบ่อน้ำน่ะเขาถอดเสื้อผ้าอาบน้ำก็บอก
อ่า
เกิดเธอเองเจ้ก็ยก
อ๋อเปลือยกายเออ
เปลือยกายแล้วก็เอาเขาลงไปในบ่อเลยเขาลงไอ้บ่อโบราณเราน่ะบ่อในบ่อเลย
อ่า ครับไอ้โบเก่าโบราณ
ครับเขาลงไปข้างล่างเลยแล้วก็เอาฟืนกิ่งยางงานตัดไปสั้นๆที่ว่าเรา
อ๋อพี่เนงเห็นพี่เนงเห็นก็เลยโมโห
เลยโมโหเลยเอาฟืนโยนใส่หลัง
อ่า
โยนใส่หลังโจรก็เจ็ด
หมดแรง เนี่ย
โจรก็เจ็ดโจรก็
อย่า
โอ้ปีร
เจ็ด โอโคปีร
โอ้ปีร
ใช่อ่ะโอ
โอ้
อืม
ไม้สอง
เอาไม้สองอ่ะ72ยังรัก72อยู่ดีนะรู้แล้ว
เข้าข้างกันดีด้วย 72
แต่เข้าข้างตั้งแต่ระฆังมาแล้วเข้าข้างแต่ระฆังมาแล้ว
72
72ไงนะอะไรเขาพี่เองเดี๋ยวไปถามเขา
ถ้าสามตัวก็472เลย
สามตัวจะมี472แต่ชอบสุดๆน่าจะเป็น72
72 2772
อืม ไปฝันแบบนี้ด้วยฝันแปลกๆฝัน
ฟันแปลก
ว่าพี่นางอ่ะอาบน้ำแต่ว่าการอาบน้ำของพี่นางอ่ะเปลือยกาย
ไป ลงไปข้างล่าง
ลงไปในบ่อน้ำ
ในบ่อน้ำก็เลยว่าถ้า72มันออกล่าง
คือ เออ
เพราะว่าลงไปข้างล่าง
เออ
อย่า
ก็ตีก็ลงไปข้างล่างเขาลงไปในบ่อข้างล่าง
อืม แล้วโยนใส่พี่นางพี่นางเขาโกรธไหม
ก็ทางนี้โกรธพี่นางนะโกรธว่าไปทำอะไรอย่างนี้ก็เอาไม้ยางที่เราก่อไฟในเตานะ
โกรธพี่นาง อ่า อ่า
สั้นๆนะตัดมาสั้นๆ
อ่าเอาไม้ฟืน
ไม้ฟืนที่เตาฟืนนะเขาก็จับมาเขาโยนใส่หลังเขาสองครั้ง
อ่า
กี่สักครั้ง
อ่าโยนไปสองครั้ง
ตั้งอุ อุสองครั้ง
อื
เขาก็นั่งร้องไห้กันร้องไห้ในบ่อเลยบอกว่าไม่อยู่ด้วยกันแล้วจะเลิกกันแล้วไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ย
ม อ่า ไม่ <laughs> ยอมไหมถ้าเขาเลิก
ไม่ยอม
ชุดซอ
ชุดสาชุดสาไม่ยอมไม่ยอมอันนี้พูดจากปากนะว่าไม่ยอมนะไม่ยอมเลิก
สละได้แล้ว
สละได้แล้วแต่ไม่เลิก
เออสละได้แล้วแต่ไม่เลิก
แล้วเลิกไปใครจะหุงข้าวให้กิน
เออ อ่ะ
ผลประโยชน์ยังมีอยู่
ยังมีผลประโยชน์กันอยู่ <laughs> ยังมีผลประโยชน์กันอยู่
ยังมี
วันนี้เราเดินทางมาที่
กัมพูชา
กัมพูชาตอนนี้เราอยู่ที่เสียมเรียบ
เสียมเรียบ
วันนี้ช่วงเช้าๆก็มากินข้าวกัน
ครับบุฟเฟ่เขาจัดบุฟเฟ่เลย
ก็บุฟเฟ่วันนี้ถ้าคนไม่ครบ10คนนี่ไม่ได้กินบุฟเฟ่นะ
ไม่ได้กิน
ที่นี่เขาบอกว่าต้อง10คนขึ้น ถึงจะได้มีบุฟเฟ่กินอ่ะเดี๋ยวไปคุยกับพี่นางก่อนดีกว่าพี่นางเป็นยังไงบ้างกับความฝันอันนี้คุณแม่คุณป้านะฮะอ่ะพี่นางไหนบอกไหนพี่เนงเขาอะไรนะ
จ้าสวัสดีก่อนค่ะ
เพี้ยง
ฮะ
ปืนใส่
ฟืนใส่น่ะโกรธเขาไหม หรือไม่รู้เรื่องเลย
ฮะ ไม่รู้เรื่อง
อ่า <laughs> นึก
แต่ว่ากี้อ่ะฝันเห็นพี่นางพี่นางก็ว่าเห็นพี่แนงแหละ
ว่าตอนนอนนี่ อ่า
ก็เห็น ว่าพี่แนง เมื่อคืนก็ฝันดีนะฝันเมื่อคืน
อ่า อ่าฮะ
ถ้าตัวเองก็นั่งอยู่ในห้องเนาะนั่ง
อ่า
แล้วทีนี้หลับมันก็หลับฝันก็ฝันว่าตัวเองน่ะนั่งสมาธิ
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็มีผู้ชายกีใส่ชุดขาวมากีมาจะจุดธูปให้พี่นาง
อ่า
กีจะจุดธูปจุดอะไรให้ทีนี้มัน พี่นางก็เลยถามเขาว่ามันจุดได้เหรอกีบอกว่าจุดได้ก็เลยบอกว่าไม่ต้องจุดหรอกเดี๋ยวมันจะไหม้โรงแรมเขา
อืม
ทีนี้เขาก็ไปอาบน้ำกีไปอาบน้ำเสร็จแล้วเขาก็มาใส่เสื้อผ้า
อืม อืม
กีก็มาเอาเสื้อผ้าของพี่นางอ่ะไปใส่แต่เขาน่ะไปถอดตรงประตูอ่ะ
อืม
ประตูมันเปิดอ้าเอาไว้น่ะถอดกางเกงพี่นางอ่ะไปใส่
อืม คือถอดออกแล้วก็เอา
เกงใน เออกีแก้ผ้าเห็นท่อนล่างหมดเลยผู้ชาย
หยิบกางเกงใน เห็นหมดเลย
เห็นหมดเลย
แบบเห็นนี่พี่เนงหรือเปล่าหรือว่าคนอื่น
ตอนแรกว่าพี่เนงแล้วทีนี้ตอนเขาแก้ผ้าน่ะไม่ใช่พี่เนง
<laughs> ไม่ใช่พี่เนง
จ้ะแล้วทีนี้เห็นหมดเลยแล้วเขาก็พี่นางก็นั่งอยู่ตรงเตียงเนาะนั่งยองๆอยู่ก็มองไปเขาก็มาเอากางเกงในพี่นางไปใส่เอากางเกงสีขาวของพี่นางไปใส่
เออ ครับ อืม อืม
แล้วเขาก็ เปิดประตูอ้าไว้แล้วเขาก็ไปใส่ตรงนั้นเลยทีนี้ตื่นมา
ใส่
ตอนไปเข้าห้องน้ำก็เลยเดินไปหาดูที่เขา ไปเดินไปดูตรงที่เขาใส่นะ
อืม
ก็เป็นที่เสียบกุญแจไว้
อ๋อเป็นที่เสียบกุญแจไว้
แต่เลขพี่นางน่ะสองตัวพอ
นะ
กุญแจมัน217
217 ห้องนอนของพี่นางเมื่อคืนเป็นห้องนอน 217
จ้ะ จ้ะ แต่พี่นางมีความรู้สึกว่ามันจะออกเพราะว่าเขามาแก้ผ้าแล้วเขาก็เปิดประตูไว้ กีไปใส่ข้างนอกนะแล้วพี่นางก็มองเห็นกล้องจริงๆมันมีกล้องฝั่งนี้เนาะก็เลยบอกว่าไปใส่อะไรข้างนอกเขาเห็นหมดแล้ว
อืม อืม อืม
เขาก็เลยมาใส่ในห้อง
<laughs>
ข้างประตู
แต่
ก็แค่นั้น
แค่นั้น
แล้วก็หลับอีกฝันอีกก็ว่าตัวเองอะลงมาหาน้ำกินมาซื้อน้ำกินก็คนเขมรเขาก็ซื้อน้ำให้พี่นางก็เอาน้ำไปหนึ่งแก้วหนึ่งขวดเป็นสปอนเซอร์
อ่า อ่า น้ำเป็นหนึ่งเป็นสปอนเซอร์
ก็เลยว่ามีหนึ่ง
อืมคิดว่าน่าจะมีหนึ่ง
จ้ะ
ถ้างั้นแสดงว่ารักผิดกันแล้วพี่นางชอบ17พี่เนงชอบ27
ไม่
ข้างบน
<laughs>
ขึ้นลง
ข้างล่าง
ชอ
ขึ้นลงหนึ่งแต้ม
บ21นะเพราะตัวเองเกิด21
อ่า อ่า
เพราะพี่เนงเขาฝันแบบนี้มันเหมือนจะออกพศหรือเปล่า
ก็สอง
อืม
21ชอบ 21 มันชนพศพี่นางพอดี21
อืม ครับ อืมชนพศของตัวเอง
เพราะว่า
ชอบ
ก่อนที่จะมานี้ก็ฝันแล้วฝันเห็นปู่คำแสนกีอุ้มพี่นางไปไว้ข้างหลังนะก็เลย
อืม
คิดว่า21เลขท้าย2ตัวมั้ง
คิดว่
คิดว่า
านะความฝันเปลความฝัน
จ้ะ
นี้
แล้วพี่เนงเขาก็มาฝันว่าพี่นางถอดผ้าไปอาบน้ำอีกโอ้ยฝันแรงนี่
นะ ฝันแรง
กีไม่เคยเอา
เอาก็ฝันแรงเหมือนกันพี่นางก็ยังฝันเห็นคนถอดเสื้อผ้า แต่ทางนู้นก็ฝันเห็นคนถอดเสื้อผ้าแต่เขาไม่ได้เห็นคนอื่นนะเขาเห็นพี่นางนะพี่นางเนี่ยเห็นคนอื่นพี่นางได้กำไรนะ <laughs> พี่นางน่ะได้กำไรนะแต่พี่เนงไม่ได้กำไรเลยเห็นคนเดิมเลยนะ
ไม่ตอนแรกว่าพี่เน่งแต่ตอนถอดผ้าน้ำใช่พี่เน่ง
<laughs> นั่นแหละ
เองก็ตรมิลกี้เฮ้ยดอกเอาไอ้ดอกไอ้จ้อในความฝันจะจำได้แม่นเลย
เออ
เห็นหมดเลยข้างล่าง
เดี๋ยว วันนี้ก็ เนี่ยพี่เนี่ย
หรือไม่ก็19เลขล่างใด
ก็นั่นแหละ
19
พี่นางได้กำไรไง
กำไร
แต่พี่เนงไม่ได้กำไรพี่เนงแกไม่ได้กำไรหรอ
เห็นคนอื่น เห็นเดิม
เห็นเดิมเดิม <laughs> อ่ะนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทั้งพี่เนงและพี่นางนะพี่เนงก็ขอบคุณพี่เนงมากๆนะแบ่งปัน
แบ่งปันแบ่งความฝันเนาะไม่ได้บอกเลขเด้อ
แบ่งเล่าถึงความฝันกัน
ความเราความฝัน
เนาะ
ช่วงนี้พี่นางเขาเข้า
เข้าพรรษา
เข้าพรรษา
เท้าพรรษา
หยุดเข้าพรรษา
นะครับก็เรื่อง เขียนอะไรนี่ขีดขีดเขียนเขียนให้อะไรเนี่ย
หยุดก่อน
ไม่มีนะครับหยุดนะครับหยุดนะครับแต่ว่าวันนี้พอดีบังเอิญก็มานั่งคุยกันนั่งกินข้าวพี่นางก็
เล่าความฝัน
เล่าความฝันให้ฟังผมก็เลยหยิบโทรศัพท์มาถ่ายนะครับก็มาสอบถามด้วยเลยนะพอเห็นเขาเล่าความฝันนี่น่าสนใจก็
จ้ะ พอเขากำลังแอบพากันเล่ากี้ก็พาหยิบโทรศัพท์มาถ่ายเนาะ
เพื่อ ก็เป็นธรรมดาถ้าเจอโทรศัพท์แล้วเขาถามต้องตอบถ้าไม่ตอบเขาจะบอกว่ายิงนี่คือเคล็ดลับของการ
จ้ะ
<laughs> เป็น YouTube
เดี๋ยวบอกทำไมไม่ถ่ายอีก
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับทั้ง
ค่ะ
ครับ
พี่เนงและพี่นางขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่มาแบ่งปันนะครับความฝันขอบคุณทุกๆคนแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราเดินทางไปกับคุณแม่ทั้ง3คนไปกับปู่คำแสนตอนนี้ก็กำลังรับประทานอาหารอยู่ที่ โรงแรมที่โรงแรมนี้ก็ถือว่าดีนะมีสระว่ายน้ำกะว่าจะพาว่ายน้ำกันก่อนนะตอนแรกว่าจะพาคุณแม่ว่ายน้ำกันก่อนจะเล่นน้ำเล่นอะไรกันก่อนแต่ก็ไม่เป็นไร
แต่ฝันดีฝันเห็นคนเขาใส่ชุดขาว
ฝันดีมานอนนี้ฝันดีมากเลย
เพราะว่าที่
ฝันดี
นี่ทางเข้าเรามานี่ก็มีแต่พระพุทธรูปนะ ก็มีแต่
อืม
ครับมีพระพุทธ
พระพุทธรูปก็คือว่ามันไม่เป็นแบบ เหมือนอะไรอะสถานที่แบบนี่นะแต่มันสถานที่ดีอยู่นะครับก็อาจจะมีสิ่งดีๆสิ่งลึกลับอยู่ที่นี่นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณอีกรอบหนึ่งขอบคุณมากครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับก็มากับ หลวงตานะครับหลวงตาเป็น ในปูทานอะไรยัง
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ทานข้าวต้ม
ฟั
ข้าวต้มปลาเค็มอร่อยมาก
งเพลงเพราะมากเลยเนาะ
อืม
บรรยากาศเหมือนเมื่อคืนที่พาไปช่วยออกไปอะปู่อิจฉาเราให้ปู่อิจฉาก่อน
บรรยากาศได้
<laughs> เป็น
เป็นร้านแบบ <coughs> โบราณ เนาะ
ไม่ใช่โบราณ <laughs>
ครับ ไม่บรรยากาศเขาบรรยากาศโบราณครับ
บรรยากาศเขาแบบ
สมัยแต่ก่อน
อืม
จะมีดนตรีโบราณเหมือนบ้านเรา
อืม
มองแล้วดีมากสวยงาม
อืม ครับ
ครับ
มองแล้วก็บรรยากาศดีมากนะ
บรรยากาศดีบรรยากาศดีมากครับ
ก็บรรยากาศดีขาเข้าพาไปดูกันเนี่ย
ครับ
มีอันนี้คนพามานะเนี่ย อันนี้คนพามานะครับต้องขอบคุณคนนี้นะครับองค์หญิง <laughs> สวัสดีครับจะอันนี้ คนพามาเที่ยวบอกว่าอยากให้พามาดูที่นี่เป็นยังอยากแนะนำอะไรบ้างไหมที่นี่ <laughs> ไม่อยากแนะนำ <laughs> ได้แต่ยิ้มนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างหน้านี่ขาเข้ามาที่นี่เขาก็จะเป็นแบบมีสปานะครับมีสปานิดๆหน่อยๆอันนี้คือพาท่านผู้ชมดูเนาะ จะไปข้างหน้านะครับตรงนู้นก็จะเป็นสระน้ำนะครับเป็นบรรยากาศของที่นี่นะครับวันนี้นะครับนี่ขาเข้ามานะครับก่อนเข้ามาก็จะเป็น น้ำตกนะครับก็เป็นซุ้มประตูน้ำตกแต่ผมไม่ได้ ให้ดูแค่ประมาณนี้นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นโซนเนี้ยก็จะมีมนต์ขลังของจุดๆนี้ของจุดๆต่างๆตรงเนี้ยนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้นี่สิ่งที่แอดประวัติชอบแต่ว่าวันนี้คงไม่ได้เข้านะครับอันนี้จะเป็นสปานะครับเป็นสปาเป็นนวดสปานะครับเป็นอโรมาต่างๆเนาะนะครับก็จะเป็นบรรยากาศที่นี่นะครับก็วันนี้ก็ถือโอกาสมาที่นี่เราก็พาท่านผู้ชมมาชมนิดๆหน่อยๆนะครับนี่พี่ช่วยจะพามาดูอะไรอีกแล้วนะครับ
บรรยากาศ ทำได้เหมือนมาก
เป็นหินนะถ้าว่า
หินครับแกะ
ของ จากกัมพูชาเนี่ยคือรูปปั้นทุกอย่างไม่มีปั้นปูนนะมีแต่แกะนะครับ
หินเลย ครับผม เป็น อันนี้แกะงานแกะครับ
งานแกะ
งานแกะไม่ใช่งานปั้นอันนี้เป็นงานแกะเลย
เนี่ย
แกะทั้งองค์ทั้งบัลลังก์
แกะ ดูสิแกะมันเขามีพศเขียนเหมือนบ้านเราไหม บ้านเรานี่จะตอกพศตอกชื่อคนแกะด้วยนะ
ดู
<laughs> นะครับบ้านเรานี่ก็ จะมีทั้งชื่อนะมีทั้งชื่อมีทั้งพศแกะนะแต่ที่นี่คงไม่มีนะ
นี่ จะมีฤาษี
นาฤาษีนะครับนาฤาษีนะครับ สวยงามสวยงาม
ครับนี้ก็
มันก็เหมือนไม้วัดป่ะ
ครับนี้
เขาเรียกเหล็กฉากอ่ะ
เป็นอันนี้เป็น เขาเรียกอะไร นี่ตัวเลขนะครับตัวนี้
เฮ้ยอย่าโกหกกันเลย
จริงจริงครับจริงไม่โกหกนะ
อย่าโกหกกัน
นี่ 3นี่7
แต่ช่วยบอกว่านี่3นี่7ใช่ว่าพากันชอบพี่เน่งพี่นาง อ่ะชอบใกล้ๆกันแล้วนะครับอันนี้แต่ช่วยมาแล้ว37อีกแล้ว
37ครับนี่37นะอย่าลืมนะ
อย่าลืมอันนี้
ครับ เลขเก่าของปู่
ไม่ได้บอกนะ
ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกนะแต่ว่าเห็นตรงนี้
แต่เห็น
ไม่ได้บอกเห็นตรงนี้
เห็นตรงนี้เป็นเลขปู่แต่ก่อน งวด
เป็น
2 งวดที่ผ่านมาเนาะ
งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาปู่บอกว่า3773ใช่
ต่องวด
<laughs> แล้วมาเห็นตรงนี้อาจจะใช่เลยงวดนี้
อะไร
<laughs> ลองนะครับ เลขสวยมากเลย
เลขสวยเลขสวย
ครับเลขสวยเลขสวย
แต่ช่วยบอกว่าเห็น37สวยมากตรงจุดนี้แต่ผมก็ไม่รู้ว่า37หรือ73หรืออะไรหรอกแต่ช่วยว่างั้นก็ลองโอ้ไม่เนาะ
ก็ลองดู ครับ
อันนี้7 อันนี้3อยู่ข้างบนเนาะโอ้แต่ช่วยนี่ขยันหานะ
3 ครับ
โจะแสวงหามากเลย นะครับก็ขอบคุณพี่ช่วยด้วยนะครับขอบคุณพี่ช่วยเนาะวันนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางไปวัดกันต่อไปนะครับก็ฝากทุกคนกดติดตามชมว่าเราทำอะไรบ้าง
ครับผมครับ ครับ ครับไปวัดโตครับ ครับ
วันนี้นะครับขอบคุณมากวันนี้ที่
ครับผม ครับ
เสียมเรียบ
เสียมเรียบครับ
วันนี้เดินทางมาถึงเสียมเรียบที่
เสียมเรียบครับ
ประเทศกัมพูชา
ประเทศกัมพูชา
ก็คือเพื่อนบ้านเรานะครับ
เพื่อนบ้านเราเขามีวัฒนธรรมที่สวยงามมาก
อ่ะโอ้ ครับผม
ครับวัฒนธรรมเขาสวยมาก
ครับ
เป็นระบบของปราสาทของอะไรแต่วันนี้คงจะไม่ได้ไปนะ ที่
เวลาหมดแล้ว
ครับเวลาหมดเราไปที่วัดเราก็
ก็ เราจะไปที่วัดไปทำบุญที่วัดแป๊บนึง
ครับไปทำบุญที่วัด ก็กลับกันเนาะ
ครับเดี๋ยวจะเอาบุญมาฝากอ่ะบ๊ายบายไปแล้วครับผม
ครับผม เอาบุญฝากบ๊ายบาย
ครับผมวันนี้ก็ อย่าลืมนะเดี๋ยวติดตามพวกเรานะเดี๋ยวพวกเราจะพาทุกคนไปทำบุญนะไปทำบุญกันที่วัดนะครับที่เสียมเรียบนะครับก็
ครับ
วันนี้ ตอนแรกมีเป้าหมายว่าจะนำระฆังมานะครับนำระฆังมาถวายที่นี่มามอบที่นี่แต่
ครับ
คือการทำระฆังมาเราคือเขาไม่ให้ผ่านก็คือเกี่ยวกับวัฒนธรรมเกี่ยวกับ
ครับ วัฒนธรรม
ศิลปะ
ศิลปะ
ของแต่ละประเทศเนาะก็เขาก็เลยไม่ได้ให้เข้ามานะก็ถือว่าถือโอกาสมาทำบุญแล้วกันก็ถือว่าเราได้ประสานงานกับทางวัดไว้แล้วเราก็เอามาทำบุญกันแทนนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวพากันไปทำบุญนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด
ครับผม
Subscribe ให้กำลังใจของเราด้วยนะครับวันนี้ผมประวัติบุญจากพี่นิวสุรินทร์แล้วก็พี่ช่วยนะครับสายบุญนะปะโอเคครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย ก็นะครับก็เช็คเอาท์นะที่นี่แล้วนะครับก็ค่าห้องไม่เท่าไหร่ไม่แพงนะไม่แพงเท่าไหร่นะครับก็อยู่ที่ประมาณ
อันนี้โรงแรมที่เสียมเรียบ
100ที่เสียมเรียบ150เหรียญนะครับ50ดอลลาร์เนาะ50เหรียญดอลลาร์ก็คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับก็ เหมาทั้งหมด5ห้องนะ5ห้องมีวันนี้
ครับ
ดูคนคิดตังค์ อ่ะไม่รู้ใครจะนับเงินไทยแล้วถูกไหมเพราะว่าผมไม่ค่อยพกดอลลาร์ผมเป็นคนไทย <laughs> ผมเป็นคนไทยผมถือแต่เงินไทยมาแล้วก็วันนี้ อันนี้มาเปื้อนนะ
ចាបង
ปีเลยใบ บูนรำประมืออันนี้ 6,000นะครับ6,000
6
บาทนะครับ
บรรยากาศเขาดีไหมครับเนี่ย
บรรยากาศก็ดีโอเคนะครับก็ดูดีนะครับ
เนาะสะอาดเนาะ
สะอาดนะครับก็แนะนำที่นี่ที่ไหนนะโรงแรมชื่ออะไรนะ
สวยงาม
អឺភពភាសាថៃដែរបាទ
โรงแรมชมัว
អឺ
Hotel
អឺ
เลยชั่วโมงเสรี
Hotel
KM Rista Hotel
อ๋อ
Rista Hotel
ริซ่า
ចា
Hotel นะครับ
อืม
กีฮาว Hotel
Hotel
บาท เบอร์นามันดิงก็ยัยหมดดาวแล้วก็ยัยเพียแม่น้องที่บ้านกีฮาว
Hotel
We have a name card for you.
Hotel อันนี้ สามารถโทรติดต่อได้นะคะอันนี้
ถ้าใครมาที่เสียมเรียบก็ขอเชิญ
ที่เสียเปรียบก็เชิญนะก็สนับสนุน
สนับสนุนเพราะว่าเป็นเจ้าของรู้จักกัน
ที่นี่เข้าไปนะครับก็ นะครับ
รู้จักกัน
ไม่ได้โฆษณาให้นะแต่ว่า
นะครับ
บอกไม่ได้โฆษณาให้เขานะแต่บอก
ครับผม ครับผม
ค่าโฆษณาที่พันเท่าไหร่ ไม่รู้เรื่องนะครับโอเคบ๊ายบายขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านมากมากครับขอบคุณมากครับแล้วติดตามชมกัน
โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ สวัสดีครับคนครับ
โอเค จ้า
ครับสวัสดีครับ